ครับ วันนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ เอางัวออกมาเลี้ยง เอางัวออกมาเลี้ยงนะครับ นี่ครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว ครับ เก็บเกี่ยวผู้บัวคันเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอยู่กับมีครับคุณรถเกี่ยว นี่ครับ พามาเลี้ยงงัวครับ อันนี้เป็นผลงานการใจลูกของแม่เท่าโบดนะครับ แม่เพิ่นบ่ได้แดงนะครับเป็นงัวเท่าโบด นี่ครับงัวเท่าโบดติดกระทบแน่ครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเลยครับนี่นี่แม่เลยเพิ่น นี่ครับ แม่บ่ใหญ่ปานใดครับ ลูกหีดนมกับจอยเนี่ยธรรมดาครับ แต่ว่าใจลูกสวย น้ำนมดีครับงัวแม่นี่ งัวเท่าโบดนะครับนี่ครับใจลูก ผลงานเรา ตัวนี้เป็นลูกเคฟสามหนึ่งนะครับ ครับ ถือว่าใจลูกใส่ได้ครับ นะครับ เลี้ยงไว้แต่ต่อยอดครับพี่น้อง นี่ครับเป็นงวดเท่าโบดใจลูกแดง อันนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับ ลูกตัวแรกก็แดงคือกันครับ แม่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ เป็นงวดเท่าโบดติดกระทบ นะครับ แต่ว่าใจลูกนี่แน่นอนอยู่ครับ ครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับ เป็นช่องน้องไม้ครับ ช่องบรรพจน์ Channel ครับ ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับ